อืม สีแดงแป๊ดเลย อืมแฝดตัวเนี่ย โอ้ โหอย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบๆกับลูกจ้างอิสระอีก คือเก่าเหมือนเดิมครับ พาพี่น้องเขามาเก็บเห็ดครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกของเขาเลยสำหรับเช้านี้เนาะ มาแต่เด็กแต่เช้าคือเก่าล่ะครับ โอ้เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่ง อืมบานนี่ไหมครับ เมื่อวานนี่ก็มากันยังบานได้อยู่เนาะ <laughs> มันอยู่ใต้ใบไม้ครับเขาบ่เห็นตอนนั้น เพราะแต่บานเราจังเห็นครับ สองบานครับ อยู่ข้างกันเลย โอ้ โหอย่างงามเลยครับ มาเบิ่งดอกน้อยๆครับ ที่เขาปลูกไว้เมื่อวานน่ะนี่ครับ วานนี่ทอดโปมือนี่ ตอนนี้ใหญ่แล้วครับ ใกล้แจ้งแล้วล่ะครับเสียงจากจันห้อง จัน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 ละ หูหมูนี่ไหม สวัสดียามมื้อเช้าครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระเนาะ มื้อนี้กับพาพี่น้องเฮามาเลาะโคกคือเก่าล่ะครับมาโคกเก่าเด้อครับมื้อนี้มาโคกเขาบังเหยขึ้นท่าบ้านซับมงคลตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สี่พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับผมหมาน หามามื้อเช้านี่ <laughs> เห็ดก็เป็นเห็ดก่อแดงทั้งหมดล่ะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งเห็ดก่อแดงคือเก่าล่ะครับหลังจากที่มื้อวานนี่เฮาก็มานเห็ดก่อแดงเนาะ มื้อนี้ก็ยังบานคือเก่าครับเห็ดเบิ่งความใหญ่ไว้ของเขาขนาดมื้อวานนี่เฮาก็มาเด้มามื้อนี้ก็ยังบานอีกครับเพราะว่าอยู่ใต้ใบไม้เฮาบ่เห็นเนาะครับเนาะ ไปครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮาไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้เฮาก็สิพาเข้าไปห่มใหญ่เลยครับบัดนี้ไป ย่างขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นล่ะครับไปห่มใหญ่เฮาว่าสิเหลือบ่มื้อนี้ ครับตอนนี้เขาก็เข้ามาฮอดห่มใหญ่แล้วก็มาลุ้นน้ำกันครับว่าเขาสิได้จักดอกเนาะ ดอกแรก ครับบานเปิงเซิงเลย นี่สองดอกตัวนี้ โอ้โหบังเหลี่ยมไว้ครับเบิ้ง <laughs> อืม นี่ครับมันดันใบไม้ขึ้นมา อันนี้ ตูมน้อยๆ ไปครับสิพาเลาะไปเบิ้งทั้งพุ่นอีก หาเบิ้งดีๆครับ กำลังดันดินขึ้นมา เบิ้งยาก อืม อืมดอก น้อยครับ น้อยก็ต้องเอา จงไว้บ่ได้ อืม น้อยๆกำลังขึ้นครับนะ ต้องเอาออกให้หมด อืม เดี๋ยวเราจังย่างหาเลาะอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ ครับเราถ่ายดอกที่เห็นเห็นไปก่อนครับ ไข่น้อยๆ <laughs> ลูกกระจิก ลูกกระจอกมัน ดอกน้อยๆกำลังแตกขึ้นมาเบิ่ง อืม มื้อนี้กินเด็กแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เพิ่งจะอู้เบิ่ง อืม ลูกกระจอก รุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกน้อยนึง เดี๋ยวหามาอีกคนครับ อืม หอยยางเปะตัวนี้ <laughs> โอ้หัวหลุดหัวหล่อนหมดครับ อืม ขึ้นชี้กันอยู่จังใดนะเห็ด <laughs> เบิ่งเห็ดติดกันสองดอก หัวติดขาให้ก็แฝดสยามตัวเนี่ย <laughs> เห็ดก็เป็นแฝด อืมดอกนี้ดอกน้อยพดปกไว้ก่อนเนาะครับเนาะบ่เอาดอก ยังเป็นสีขาวอยู่เลย มื้ออื่นคันได้มามาเบิ่งครับ ว่าสิดอกใหญ่บ่ บ่ได้มาแล้วก็แล้วไปผู้ใดเพิ่นมาก็ให้เพิ่นเอาไป แบ่งกันไปกิน อืมแฝดตัวเนี่ย แฝดสยามอีกแล้ว <laughs> อืม บานได้เสยครับเบิ่งหัว อืม พ่อแฝดอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้พ่อแฝดโอ้หลายคู่แล้วครับ เห็ดก่อแฝด โอ้เพีย บานเปิ้งเซิงอยู่เพียบานนะ จังใดล่ะเนี่ยเอาได้บ่ล่ะเนี่ย อืมงามอยู่ครับท้องขาวจั๊วะ เห็ดก่อเกิดใต้ก้อนหินครับ โอ้ยแตก อืม หืม เสียดายงัดถือก้อนหินครับ โอ้มาเบิ่งเห็ดอีหยังครับเนี่ย นี่ดอกน้อยมันน่ะ แม่นเห็ดเกลือบ่ครับเนี่ย ที่บางท่านก็กินเนาะนี่เห็ดเกลือแต่บ้านลูกจ้างบ่กินครับ โอ้ดอกนี่ดอกใหญ่ครับเบิ่ง น้ำขังเบิ่ง โอ้น้ำได้เป็นแก้วตัวเนี่ยพ่อ โอ้เทน้ำได้เป็นแก้วเลยครับพ่อโอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยอ๋อ เห็ดจังไดมันดอกใหญ่แต่เห็ดเกลือไหม เอาบ่เอาดอกครับ บานกับบานงาม ท้องบ่หลาย เห็ดก่อห่มนี่ครับ สีแดงแป๊ดเลย อืมดอกงามครับ ดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็มาฮอดโพนน้อยแล้วครับ มาลุ้นกันว่าโพนน้อยสิมีบ่มื้อนี่ โอ้ ย่างมากับพ่อพอดีแล้วครับโอ้เหยียบเป็นเหยียบ อืม บานหนึ่งแล้ว เบิ่งดีๆ แดงๆนี่บ่แม่นได้ใบไม้ครับ เบิ่งดีๆ มื้อนั้นมาก็ได้จักดอกได้ดอกหนึ่งมั้ง <laughs> ได้มือละดอกครับ หัวก็สิเริ่มออก ใจเย็นๆย่างซ่าๆ อืม อืมแม่นแล้วครับนี่มึง อืม อ่ะ อืมสาม สามดอกแล้วครับ อืม ได้สามดอกซ้ำนี่แหละครับเบิ่งทรง อ๋อ นี่ดิอีกบานหนึ่ง โอ้ย หมดแล้วครับพ้นหน่อย ได้สองบานกับสองตุ่ม หมานอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานของเขาเลยครับสำหรับมื้อนี้ นี่ครับผลงานสำหรับมื้อนี้เนาะ โอ้มื้อนี้เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ล้วนๆเลยล่ะครับเนี่ยเห็ดก่อแดงใหญ่มีทั้งตุ่มทั้งบานครับนี่ดอกตุ่มๆงามๆเลยเบิ่งขาเป็นตะแกรงหวานจ้อยๆวะครับนี่เบิ่ง ดอกบานก็หลายเติบอยู่ครับแต่ว่าก็ได้ดอกตุ่มมาหลายคือกันแล้วครับเนาะนี่ครับเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เด้อครับเห็ดก่อแดงใหญ่ล้วนๆละมื้อนี้ กำลังออกใหม่ แต่ว่าก็บ่ได้ออกทุกต้นครับก็ออกห่างๆอยู่แต่ว่าก็ออกเป็นหมู่ดีอยู่ถ้าพ่อโฮมใดใหญ่ๆก็ได้หลายดอกอยู่เนาะครับเนาะก็เก็บก็เลี้ยมมาดอกสองดอกก็มีสองสามดอกก็มีครับพุ่มน้อยพุ่มใหญ่เนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เฮาหมานทั้งหมดนี่ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ล้วนๆแล้วเนาะครับเนาะสำหรับท่านใดที่อยากมาหาก็ ถ้าฮู้จากต้นก่อก็พอมาได้อยู่ครับแต่ว่าก็ออกห่างๆเนาะส่วนเห็ดรวมหรือว่าเห็ดอื่นๆนั่นบ่ทันได้เห็นนะครับส่วนเห็ดหน้าขาวก็เห็นนิดๆน้อยๆส่วนมากก็สิมีแต่เห็ดก่อนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้านเฮา เออสุดยอดอีกแล้วครับมื้อนี้